สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกครับ วันนี้ก็ฟ้าไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ครับ ส่วนมากจะเป็นเมฆฝน ท้องฟ้าครึ้ม อันนี้เป็นต้นต้นบอนป่าเคยถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอไปแล้วครับ ผักเปาะ ส่วนอันนี้คือต้นสตางค์หรือว่าดอกสตางค์ ก็เคยถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอไปบ้างแล้วครับ แต่ก่อนก็ไม่มีชื่อหรอกครับ ต่อมาก็มีนักนิยม ปลูกต้นไม้นำไปปลูก แล้วก็ เรียกกันว่าต้นสตางค์ก็เรียกตามๆกันมาครับ ดอกเขาก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆครับ จากดอกสีแดงนี้เดี๋ยวเขาจะแตกเกสรสีขาวแซมขึ้นมา พอแตกเกสรแล้วก็จะกลายเป็นเม็ด เม็ดก็จะเป็นเม็ดสีเขียวๆ จากเม็ดสีเขียวพอสุกแล้วจะเป็นสีดำครับ พอเราบีบแล้วจะมีน้ำ สีม่วงๆ คล้ายๆไอ้น้ำไอ้จากเม็ดผักปังนะครับ ตามลำต้นหรือว่าตามกิ่งก็จะเป็นร่องๆคล้ายๆกับ ต้นของว่านพญากาศักครับ เป็นพืชประเภทมีหัวมีเง่าอยู่ใต้ดินครับ ช่วงหน้าแล้งก็จะหายไป พอช่วงหน้าฝนก็แตกต้นขึ้นมาอีก บางต้นก็สูง สูงเป็นเมตรก็มีครับ ก็เมื่อสักสี่ห้าปีก่อนแล้วก็ฮือฮากันขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วก็เงียบไปครับ ฮือฮากันในหมู่นักนิยมปลูกต้นไม้ครับ อันนี้ก็เน้นถ่ายให้ดูกันชัดๆครับ เพราะกล้องจากโทรศัพท์นี่เราจะไปแพนกล้องให้เห็นวิวเห็นอะไรมันไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะกล้องของผมก็มีปัญหาเพราะว่าเป็นโทรศัพท์สเปคต่ำราคาถูก ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ